สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แบมค่ะ
ครับพี่วีระครับ เจอกันที่ Suanchalom อีกครั้งนะครับ
ค่ะห่างหายกันไปนาน
<laughs> ห่างๆกันไปนาน
กับการแนะนำเมนู
ครับ
ซึ่งเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเลยนะคะห่างหายกันไปนานจริงๆมาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆ อันแรกที่อยากแนะนำเลยนะคะ
ขอขอเตรียมพร้อมหน่อยนะ
เมนูเพื่อสุขภาพค่ะปลาทับทิมนึ่งมะนาวค่ะ
มันหนักลูกๆเลยเนาะ
มะนาวสดๆก็คือ
มันหนักสด
น้ำจิ้มใช้มะนาวสดพริกสดกระเทียมสดแท้ๆได้เลยจัดไปค่ะคุณพ่อ
ๆโอเคงั้นขอชิมหน่อยได้ไหม ได้เลยนะ พ่อชอบกินหางก่อน
ได้ค่ะเนื้อเยอะ <laughs> กินง่าย
<laughs> กระดูกน้อย เออ
ไม่ต้องระวังก้างเท่าไหร่กินหาง
โอเคแบบธรรมชาติเลยนะ
ใช่
อ่ะมีอะไรครับน้องแบม
ค่ะ อันถัดไปที่อยากแนะนำเลยนี่ค่ะน่ากินไหมคะชุดน้ำพริกกะปิ ผักลวกค่ะพร้อมไข่ต้มด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งน้ำพริกกะปิที่เนี่ยพิเศษค่ะคุณวีระ
สดทุกวัน
พิเศษกว่านั้นอีกมีความลับ
คือ
ใส่ มะม่วง
อ๋อน้ำกะปิมะม่วง
คือ ใช่น้ำพริกกะปิมะม่วง
มะม่วงเรามีทั้งปีนะท่านลูกค้ามะม่วงมีทั้งปี
ใช่ค่ะ
นะครับก็สามารถ มีมะม่วงตลอด
ใช่
โอเคครับ
นี่ค่ะอีกอันนึงที่น่าสนใจสุดๆเลย
อันนี้เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่
เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่
เพิ่มใหม่อันนี้นะครับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ท่านดูนะครับเส้นเหนียวนุ่ม นะครับ อันนี้น่าอร่อยมากผมชอบมากครับอันนี้ก็กลับมาใหม่นะครับเพิ่มเติมจากเมนูเดิมขออนุญาตมุมมาหน่อยนะครับ สดๆอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับแต่น่า